สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ มาในหัวข้อของ Q and A นะครับ ก็เป็นคำถามคำตอบที่ผมว่า common นะครับเนาะแล้วก็คนไข้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็เลย pick up เอามานะครับ เก็บไว้ใน YouTube ดีกว่านะครับเผื่อคนในอนาคต นะครับ ที่เขาจะถามถึงเรื่องพวกนี้เหมือนกันจะได้มีเอกสารอ้างอิงเนาะ ก็ ประเด็นคือว่าคำถามว่าเพิ่งปลูกผมมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองเนี่ยผมที่ปลูกแล้วเนี่ย มันร่วงลงนะครับ เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องทำยังไงนะครับเนาะ ก็ไปดูกันในรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel พวกเราด้วยนะครับ DRK Channel นะครับ โลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลยนะครับเนาะก็มี สมาชิกประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้วนะครับเนาะ ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็พยายามทำคลิปให้สั้นๆนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เป็นหัวข้อเล็กๆ ที่เราเรียนรู้กันทุกสัปดาห์นะครับเนาะ งั้นความยากของการทำคลิปพวกนี้คือมันต้องหาคอนเทนต์ทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็เป็นเรื่องยากเนาะ แต่ข้อดีมากๆสำหรับผมก็คือว่ามันทำให้ผมได้ ทบทวนตัวเองอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ active ตลอด ซึ่งมันก็ดีนะครับเนาะทำให้ ความรู้นะครับเราเขาเรียกอะไร up to date นะครับ ทันยุคทันสมัยนะครับ แล้วก็ ผลบุญอันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเผยแพร่ให้กับสาธารณชนด้วยเนาะ อ่ะไปดูกันเลย กลับไปที่คำถามนะครับ เพิ่งปลูกผมมาไม่เกินสองอาทิตย์นี้นะครับ ผมที่ปลูกมาร่วงแล้วทำไงดีนะครับเนาะ ก็เป็นธรรมดาของคนที่จะกังวลได้นะครับ เพราะว่าลงทุนไปตั้งเยอะนะครับ ผมมาร่วงซะอย่างนั้นเนี่ยเสียดายตังค์ใช่ไหมครับเนาะซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคำตอบเป็นดังนี้นะครับ ก็อยากให้สบายใจว่าการร่วงของผมเนี่ยนะครับ เส้นผมหลังปลูกเนี่ยเป็นปกติ นะครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า shock loss นะครับช็อคที่ที่แปลว่าตกใจนะครับ loss เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ก่อนจะเล่าให้ฟังเพื่อให้เข้าใจเนี่ยผมขออนุญาตให้เราเห็น cycle วงจรชีวิตของเส้นผมของพวกเราก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เนาะก็ดูตามกันไปเนาะ anagen catagen telogen นะครับ ประมาณนี้เนาะผมให้เราจำสามตัวนี้ไว้ก่อน anagen คือสร้าง นะครับ catagen ก็คือช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับ แล้วก็ telogen คือระยะพัก นะครับ ทีนี้ในการผ่าตัดรากผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอฟ ยู ที หรือ FUE ก็ตามนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรบริเวณศีรษะเนี่ย การไปทำอะไรกับรากผมเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เส้นผมเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ระยะพัก นะครับ พอเกิดเข้าสู่ระยะพักสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ก็คือจะมีระยะถัดไปเขาเรียกว่าระยะ shedding คือการสลัดตัวทิ้งไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดกระตุ้นทำให้เซลล์รากผมเข้าสู่ระยะพัก พอเข้าสู่ระยะพักปั๊บมันก็จะสลัดขนที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยทิ้งไป เพื่อรอการงอกใหม่ นะครับเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดกระตุ้นทำให้ทุกระยะกลับเข้าสู่ระยะพักตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดการผลัดเซลล์ ผลัดผมออกไปเนี่ยในเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์หลังจากนั้นนะครับ โอเค คำถามคือ คำถามถัดไปคือถ้าร่วงแล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นนะครับ หลายๆคนก็กังวลสงสัยนะครับ เพราะว่าลงสตุ้งสตางค์ไปต้องเยอะเลย ก็มาดูตรงนี้นะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบระยะพักคือทีโลเจนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราผ่าตัดแล้วกระตุ้นให้เกิดระยะพักใช่ไหมครับ มันต้องใช้เวลาประมาณเส้นใหม่ shedding แล้วกว่าจะขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ ประมาณ สามถึงห้า เดือนเอาเสียสักครึ่งปี เร็วช้าต่างกันก็นิดหน่อยตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจปลูกผมแล้วเนี่ยช่วงประมาณ สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยผมมันยังไม่ได้ขึ้นหนาแน่น ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ผลสูงสุดก็ประมาณสักปีหนึ่งนะครับเนาะ โอเคไหมคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวอย่างที่มันพอจะมีได้บ้างนะครับเนาะ ก็ การผ่าตัดปลูกผมเนี่ยมีสองหลักใหญ่ๆก็คือ เอฟ ยู ที กับ FUE นะครับ ย่อมาจากอะไรผมขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ เอาเป็นว่าที่นิยมตอนนี้เป็น FUE นะครับ คือการปลูกผมแบบไม่มีแผลเป็น แบบแรกเนี่ยมันต้องตัดมาเป็นบั้งนะครับ ตัดเป็นบั้งด้านหลังแล้วก็ย้ายมาปลูกด้านหน้านะครับเนาะ อย่างเงี้ยนะครับเนาะ ตัด นะครับ เย็บแผลตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา บั้งเนี่ยมาซอยเป็น graft เล็กๆ แล้วก็เอา graft เล็กๆเนี่ยมาปลูกที่ ศีรษะบริเวณที่มันไม่มีเส้นผมนะครับ กับแบบที่สองคือ FUE แบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ตัดเส้นผมเป็นบั้งนะครับ แต่เราใช้เครื่องเจาะเหมือนเป็นสว่านนะครับ เจาะ เป็นคำๆนะครับ แล้วก็แต่ละคำที่ได้ก็เป็นรากผมแบบนี้ออกมา แล้วค่อยเอามาปลูกถ่ายบริเวณที่เราต้องการ นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ FUE ได้รับความนิยมกว่า เพราะว่าไม่มีแผลเป็นนะครับ เพียงแต่ว่า หนังศีรษะบริเวณนี้ก็จะมีเส้นผมที่หนาแน่นน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันต้องถูกแชร์มาเป็น graft แล้วก็เอา graft ไปปลูกถ่ายในบริเวณที่บางในด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นคลิปตัวอย่างนิดหน่อยนะครับ ที่ผม เคยได้ทำไว้บ้างนะครับเนาะ ก็ทำ FUE เนาะ ก็คนไข้ก็ ฉีดยาชาบริเวณหนังศีรษะนะครับ แล้วก็ฉีดสารน้ำนะครับทำให้บริเวณนั้นตึงคล้ายๆ tumescent หลักการเดียวกับการทำดูดไขมันนะครับ โดยประมาณเนาะ คนไข้ก็นอนคว่ำนะครับ ตอนนอนคว่ำเนี่ยเราก็จะมอนิเตอร์ทุกอย่างนะครับ ชีพจรความดันนะครับ คนไข้ก็รู้ตัวดีนะครับ ในบางสถานพยาบาลก็จะให้ยานอนหลับด้วยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ให้นะครับ เพราะว่า เราอยากให้คนไข้ปลอดภัยสูงสุดนะครับเนาะ แล้วก็ดูแลกันได้ง่ายๆนะครับเนาะ เมื่อยก็พักตะแคงหน้าอะไรได้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ ก็อยู่ในท่าเนี้ย ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ อาจจะมีพักเบรกบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เจาะเอา graft ก็จะมีทีมงานคอยเก็บ graft ให้นะครับ เอาไป ทำอะไรต่ออีกทีหนึ่งนะครับ มาดูสไลด์ถัดไป อันนี้คือรูที่เจาะนะครับเนาะ เห็นเนาะ เราไม่ได้เจาะแบบทุกรากขนนะครับ ไม่งั้นด้านหลังก็จะล้านแทนใช่ไหมครับ เราก็จะเฉลี่ย อย่างเช่นว่า ในหนึ่งตารางเซนเนี่ยเราอาจจะออกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะกว่านั้นเดี๋ยวมันจะบางไปนะครับเนาะ ก็เฉลี่ยแบบนี้เอานะครับงั้น graft ที่ได้ graft หนึ่งกอเนี่ยจะมีเส้นผมตั้งแต่หนึ่งถึงสามเส้นนะครับ แล้วก็เอาเนี่ยไปตัด แต่งขอบหนังนิดหน่อย นะครับ แช่น้ำยาไว้รอเพื่อจะเอาไปปลูกบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูคลิปกัน นะครับ เราก็จะเอา กราฟที่ได้ที่เราตัดแต่งแล้วนะครับเนาะเห็นเนาะเนี่ยเราก็เป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อที่จะเตรียมไปปลูกถ่ายทางด้านหน้า โอเคนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับเนาะก็ ถ้าประมาณสัก สองพัน กราฟเนี่ยเวลาในการผ่าตัดอย่างน้อยก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องตั้งใจทำนะทั้งทั้งคุณหมอทั้งคนไข้นะครับ แล้วก็ต้องมีทีมงานด้วยนะครับ หมอทำคนเดียวไม่ได้นะครับงั้นทีมปลูกผมต้องมีอย่างน้อย สามสี่ คนขึ้นไป นะครับจากนี้ก็ให้ดู เส้นผมที่เราปลูกไว้นะครับ FUE นะครับเนาะในผู้หญิงก็ปลูกนะครับ หน้าผากเถิกหรือแม้กระทั่งแสกข้างมันไม่เท่ากันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้ after เนาะอันนี้ before รูปพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบหลังผ่าทันทีนะครับพวกนี้ใช้เวลาเป็นปีนะครับก่อนจะเก็บภาพได้ นะครับหรือแม้กระทั่งลายนี้เนาะ ก่อนผ่าก็เถิกหน่อยพอหลังผ่าก็ไว้ใจในการไว้ทรงผมมากขึ้น นะครับ หรือแบบนี้นะครับ เถิกด้านข้างไม่เท่ากันก็แก้ไขได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น อันนี้คนดังเนาะพวกนั้นน่าจะรู้จักกันดี ด้านข้างแสกสูงนะครับ ก็แก้ให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้น นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบนี้ เนาะ ร้านแล้วก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ พวกนี้ก็ใช้เวลาเก็บภาพเป็นปีนะครับ ไม่ได้ใช้ วันสองวันเดือนสองเดือนนะครับเนาะ ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับเนาะก็ สรุปคือหลังผ่าตัดปลูกผมเนี่ยผมมันร่วงได้นะครับ เราเรียกว่า shock loss นะครับ แล้วก็จะขึ้น มาใหม่ในระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า เดือนนะครับ และผลสูงสุดของการปลูกผมเนี่ยกว่าจะเห็นชัดเจนเนี่ยก็ต้องมี หนึ่ง ปีเป็นอย่างน้อย นะครับเนาะสรุปสั้นๆคืออย่าตกใจ นะครับ let it be นะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาเองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปก็ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ กินวันละ สาม กรัมต่อวันก็บำรุงผิวพรรณนะครับ กินวันละ สิบถึงสิบห้า กรัม ก็ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อกระดูก ข้อต่ออะไรได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คงต้องจบกันจริงๆแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ